การที่มนุษย์เราบางคนไม่มีพ่อไม่มีแม่เป็นเด็กกำพร้า ไม่มีพี่ไม่มีน้องเป็นลูกโทนเป็นลูกคนเดียว เมื่อโตขึ้นมาเนี่ย ไม่มีสามีไม่มีภรรยาต้องเป็นโสดนะคะ หรือบางคนก็เป็นหมันไม่มีลูกเนี่ย จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีเสมอไปนะคะ เมื่อไปดูในดวงชะตาของคนเหล่านั้นน่ะจะพบว่าเขามีเจ้ากรรมนายเวรอยู่ค่ะ คนที่ไม่มีพ่อแม่นะคะ บางคนเนี่ยพ่อแม่เป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แต่ว่ามีกรรมดีมาตัดรอน เราก็เลยกำพร้า ไม่งั้นถ้าเกิดเขายังอยู่เนี่ยจะต้องชดใช้กรรมทะเลาะนะคะ แล้วก็ทำร้ายกันอย่างทรมานค่ะ บางคนเนี่ยพี่น้องนะคะ ก็เป็นเจ้ากรรมนายเวร ดังนั้นดีแล้วที่เขาเป็นลูกคนเดียว ไม่งั้นจะต้องทะเลาะ ตบตีกับพี่น้องอาจจะฆ่ากันตายก็ได้นะคะ บางคนเนี่ยคู่ครองคนรักเป็นเจ้ากรรมนายเวรจากอดีตชาตินะคะ การที่เขาอะชาตินี้เป็นโสดถือว่าดีแล้ว จะได้พ้นกรรมนะคะ บางคนเนี่ยเป็นหมันไม่มีลูกถือว่าดีแล้ว เพราะบางทีลูกก็คือศัตรูจากอดีตชาติที่จ้องจะมาเกิดเพื่อล้างผลาญเราให้หมดเนื้อหมดตัวนะคะ เมื่อดูในดวงชะตาแล้วมันพบว่ามีอย่างนั้นจริงๆนะคะ อย่างเช่นคนที่ มีลูกไม่ได้เป็นหมันเนี่ย พอไปดูในดวงชะตาของเขานะ ต้องดีใจแทนเขาเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อมาดูในดวงชะตาแล้วพบว่านะคะ ในเรือนปุตตะหรือเรือนลูกของเขาเนี่ย มีดาวจากอริเป็นดาวกาลกินีมาลอยในเรือนปุตตะ ส่วน เจ้าเรือนปุตตะที่แท้จริงของเขานะคะ เมื่อถอดเรือนสามชั้นแล้วเข้าภพมรณะไป เช่น ปุตตะสุภมรณะ ทำให้ลูกที่แท้จริงที่ดีกับเขาจริงๆอ่ะไม่มาเกิด แต่ว่าที่จะมาเกิดเป็นลูกมาร เป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคนนี้เป็นหมัน ถือว่าดีแล้วนะคะ เขาจะได้ไม่ต้องเจอใครมาล้างผลาญชีวิตของเขา บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าไม่ดีเนี่ย มันอาจจะดีแล้ว เป็นกรรมที่เราเนี่ยให้อภัยคนอื่น ทำบุญมาเยอะ จึงตัดรอนสิ่งที่จะทำลายเราที่รุนแรงยิ่งกว่านั้นเนี่ย ไม่ให้มาเกิดค่ะ ดังนั้นนะคะ อย่าไปคิดว่า เฮ้ย ทำไมเราไม่มีพ่อแม่ ไม่มีพี่น้อง ไม่ได้แต่งงาน ไม่มีลูก บางครั้งอาจจะเป็นเพราะเราหมดกรรมแล้วก็ได้นะคะ เราได้อโหสิกรรม อภัยทานไปหมดแล้ว แล้วก็ทำบุญไปเยอะแล้ว บุคคลเหล่านั้นถึงไม่ได้เข้ามาอยู่ในชีวิตเรานะคะ ยินดีกับคนที่ดวงชะตา รอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ด้วยค่ะ